สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมกรนะคะ ช่วง 1-15 มิถุนายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมกร 15 วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลัคนาสถิตอยู่ราศีมกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์ ถ้าคุณรู้ว่าตำแหน่งดาวศุกร์ของคุณอยู่มกรก็ดูได้ด้วยค่ะนะคะ ว้าว โอเคค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ เราก็ยังมองว่านะคะช่วงนี้ สองคนนะคะช่วยกันดูแล บุตรดูแลบริวารในครอบครัวอย่างดีนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะมีศักยภาพมากสักนิดหนึ่งทั้งตัวตนของคุณทั้งตัวตนของเขานะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะทั้งคุณและเขาค่ะนะคะ ช่วงนี้อาจจะจริงจังก็เป็นไปได้ มีการตั้งใจจริงจังในเรื่องของหน้าที่การงานเลย ฐานะครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ เรามองว่าดีขึ้นจากความตั้งใจของคนของคุณนะคะเขาอยากจะทำให้ครอบครัวที่ดีนะคะ แล้วส่วนตัวตนของคุณคุณก็เหมือนกับว่าก็อยากด้วยนะคะ ตัวตนของคุณคุณก็ช่วยสองคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตรงนี้แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าบางครั้งบางคราวนะคะ คนของคุณก็อาจจะหงุดหงิดสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ขี้วีนขี้หงุดหงิดทำอะไรตามอำเภอใจอะไรประมาณนี้ โดยไม่ค่อยจะฟังเหตุผลคุณสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ โอเคค่ะ นี่คือเรื่องราวของคนที่มีครอบครัว แต่ถ้าบอกว่า เรื่องราวของครอบครัวนะคะ ตรงนี้ดีไหมเรามองว่าดีชาวมังกรนะคะ เป็นช่วงที่ธุรกิจการงานในครอบครัวนะคะกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะนะคะ คนที่มีประเด็นเราก็เห็นว่า คุณก็น่าจะจบอิสระต่อกันแล้วนะกับเขานะคะ เขาอาจจะคบหาดูใจกันกับคุณ อาจจะ เป็นเพราะว่าหนึ่ง ความสุขสบายหรือเปล่า ต้องการให้คุณทำอะไรเพื่อเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราก็เห็นว่าทุกวันนี้คุณก็ยังวิตกกังวลนะคะ การที่จบกันมาแล้วเรามองว่าคุณน่าจะวิตกกังวลในบางคู่นะคะ ที่เคยอยู่กินกันมา เราก็มองว่าคุณก็น่าจะวิตกกังวลในเรื่องราวของ บุตรบริวารด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางครั้งบางคราวคุณคิดว่าอุ๊ยถ้าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณเนี่ย จะทำยังไงนะคะ แต่เราก็เห็นว่าช่วงนี้ตัวตนของคุณอะ มันเหมือนกับอยู่ดีๆห้วงอารมณ์ไม่คุณก็เขาละค่ะนะคะมาคิดถึงกันนะคะมาคิดถึงกันอาจจะมีเรื่องราวของถ่านไฟเก่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวมังกรบอกว่าคุณน่ะจบมาแล้วนะคะอะไรประมาณนี้ตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณพึ่งพาอาศัยตัวเองได้แล้วคุณมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูแล้วนะคะ ความสุขความสำเร็จอะไรก็ตามทีนะคะคุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะชาวมังกรแล้วเราก็มองเห็นว่าช่วงนี้ชาวมังกรคุณมีความเชื่อมั่นมั่นอกมั่นใจนะคะคือลักษณะที่ว่า ช่วงขาขึ้นของคุณก็เป็นไปได้โดยเฉพาะในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะเขาบอกมาว่าช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะพยายามสร้างฐานะครอบครัวนะชีวิตความเป็นอยู่ให้สบายขึ้นด้วยตัวตนของคุณเองนะคะถ้ามีเรื่องราวของคนเดิมฐานไฟเก่าเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวตนของคุณคุณไม่เอาอะพอแล้วมันสายเกินไปละทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณทำเพื่อเขาทุกสิ่งอย่างนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่มีประเด็นชาวมังกรค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็รู้ดีแล้วล่ะว่าเรื่องราวระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจบกันเพราะว่ามีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าที่จบกันอ่ะเพราะเขาทำตัวเจ้าชู้ นะคะตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเพราะความที่ว่าเขามีศักยภาพมากเพียงพอที่เขาอยากจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจที่เขาอยากจะทำนะคะมันก็เลยทำให้ระหว่างคุณกับเขามันต้องจบกันมาจริงๆ โอ้จบเพราะว่าเขาไปนอกใจคุณหรือเปล่าทำตัวเจ้าชู้ไปแอบมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือเปล่าไปแอบมีความรักครั้งใหม่หรือเปล่า ด้วยเพราะว่าความที่เขาอยากจะทำด้วยเพราะความที่เขาอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ยทำอะไรก็แล้วแต่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเขาไว้นะคะโดยไม่สนใจเหตุและผลแล้วก็โดยไม่สนใจตัวตนของคุณด้วยทำให้ระหว่างคุณกับเขามันต้องจบกันมานะคะ มันเป็นการจบกันแบบว่าตัวเขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะต้องจบอะว่าเรื่องราวของคนใหม่เนี่ยนะคะมัน ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แอบเสียดายอะนะคะเราเชื่อว่าอยู่ดีเขาฉุกคิดได้ก็ได้ นะคะว่าแอบเสียดายเวลาเก่าๆเวลาที่เคย มีกันและกันเวลาที่เคยอยู่ร่วมกันกับคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเสียดายไปก็มองไม่เห็นอะไรแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจบกันมาแล้วนะคะนี่ก็คือ เรื่องราวของชาวมกรค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวมกรนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดู ความในใจของชาวมกรค่ะ มองไม่เห็นหนทางแล้วอะนะคะเขาบอกมาว่าชาวมังกรตัวตนของคุณน่ะคุณมองไม่เห็นหนทางเป็นไปได้หรอกนะคะที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันละนะคะคือมันยื้อกันมาได้ระยะเวลาหนึ่งละเรื่องราวตรงนี้มันเป็นการยื้อมันเป็นเรื่องของความจืดจางในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นเรื่องราวของการละหองละแหงกันมาก่อนละนะคะความเป็นครอบครัวตรงนี้คือคุณมองไม่เห็นหนทางเป็นไปได้จริงๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า เขาอาจจะไป มีโลกอีกหนึ่งใบ นะคะต้องใช้คำว่ามีโลกอีกหนึ่งใบของเขา อิสระแล้วค่ะนะคะ คุณมองว่านับจากนี้ไปชีวิตของคุณนะคุณอยากจะค้นหาตัวเองเหมือนกันคุณอยากจะค้นพบตัวเองเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไรนะคะคุณบอกว่าชีวิตที่ผ่านมามันก็คือเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตคู่เท่านั้นเอง ที่ว่ามันก็ยื้อแล้วมันก็พยายามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่นับจากนี้ไปเนี่ยก็คือคุณก็จะพยายามนะคะอย่างเช่นชาวมังกรบางคนมีลูกนะก็จะพยายามอยู่เพื่อลูกนะคะ ชีวิตคือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตคือการเรียนรู้นี่ก็คือ ความในใจของชาวมังกรที่คุณอยากจะสื่อออกมานะคะเพราะมันคิดมันมีอะไรที่ ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าจะบอกว่า คุณก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจคุณก็ยังคงมีความรักให้เขานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันล้มเหลวมาแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันผิดหวังมาแล้วนะคะมันไม่ก่ออะไรที่ว่ามันจะดีขึ้นไปมากกว่านี้นะคะตรงนี้นี่ก็คือ ความในใจของชาวมังกรที่ อยากจะสื่อออกมาเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะจะสื่ออะไรออกมาบ้างนะคะ คือถ้าจะบอกว่าคุณเสียใจเรื่องตรงนี้มาสักพักแล้วอะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะฉุกคิดก็ได้ว่า ชีวิตก็คือแบบนี้นี่เองนะมันก็คือการเรียนรู้นะคะชีวิตมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ การผจญ การเขาเรียกว่าการผจญภัยนะคะตรงนี้ ความเจ้าชู้ไก่แจ้ ความเจ้าชู้ประตูดิน มันฟ้องขึ้นมาแล้วหรือตัวเขาอาจจะไม่ใช่เจ้าชู้ด้วยตัวของเขาเองก็ได้ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ สำหรับพวกเสือสิงห์กระทิงทั้งหลายนะคะที่คือคุยกันแล้วก็มาชอบพอกันกับเขาแล้วทำให้เขาหลวมตัวไปอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็พยายามลืมเรื่องราวในอดีตแล้วค่ะนะคะพยายามลืมเรื่องราวในอดีตหรือแม้แต่กระทั่งว่า เขาก็เหมือนกับ เป็นฝ่ายทิ้งปัญหาไปตั้งแต่แรกนะคะโดยไม่มีการเคลียร์อะไรกับคุณนี่แหละนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้รู้แล้วล่ะว่ามันสายไปจริงๆเพราะการกระทำตัวของเขาเพราะการที่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะเพราะการที่เขาแอบนอกใจนะคะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาผลลัพธ์จากการกระทำผลลัพธ์จากการเจ้าชู้นะคะมันมองไม่เห็นหนทางออกจริงๆหนทางเดียวก็คือก็พยายามลืมเรื่องราวในอดีตซะทั้งที่ว่าเสียดายเวลาที่คบหาดูใจกันกับคุณนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยที่จะหันมาเคลียร์ใจกับคุณด้วยนะคะเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาหรือแม้แต่กระทั่งว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยพอเวลามีปัญหาสองคนเนี่ยมันไม่เคยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันน่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาตรงนี้มันสะสมมานานแล้วนะคะมันถึงคราวแล้วมันถึงเวลาแล้วที่มันจะจบสักทีมันถึงคราวต้องห่างเหินนะคะเพราะ การกระทำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าเป็นฝ่ายชาวมังกรถูกกระทำนั่นก็ย่อมหมายถึงว่าการกระทำตรงนี้มันเป็นการกระทำของเขานะคะมันชัดเจนมากๆทำอะไรไม่ได้ค่ะนะคะทำอะไรไม่ได้จริงๆเขาคนนั้นของคุณบอกว่าถ้าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีเรื่องราวของการแอนตี้เกิดขึ้นน่ะนะคะอย่างน้อยๆก็คนในครอบครัวแอนตี้แน่นอนคือไม่เอาด้วยอ่ะ อย่าเข้ามาในชีวิตเลยอะไรประมาณนี้นะคะคือ มีอุปสรรคนะคะสำหรับคนในครอบครัวผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือใครก็ได้ของฝ่ายคุณก็ได้ของฝ่ายเขาก็ได้นะคะที่ว่าแอนตี้แล้วล่ะนะคะนี่ก็คือสิ่งสำคัญด้วยที่ว่าอะไรก็ตามมันมองไม่เห็นหนทางนะคะปัญหานี้ก็ยังคง คาราคาซังไปแบบนี้นะคะจนกว่าเขาจะลืมเรื่องราวตรงนี้ซะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า แนวโน้มค่ะ ขอเก็บตรงนี้แป๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตาฟ้าลิขิต นะคะ ชาวมังกรอาจจะรู้ ว่าทุกอย่างก็คือโชคชะตาฟ้าลิขิตโชคชะตาฟ้าลิขิตมีจริงไหมมีจริงนะคะ มีจริงนะคะเท่าที่ รู้มา เท่าที่คลุกคลีมานะคะทุกอย่างค่ะมันต้องย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตเท่านั้นนะคะแล้วแนวโน้มของชาวมังกรมันข้างหน้านี้เขาบอกมาว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จากที่คุณแย่มาจากที่คุณมีอดีตจากที่คุณเคยมี ปมในชีวิตนะคะ กลับกลายเป็นว่าชีวิตของคุณต้องดีขึ้นนะคะในวันข้างหน้านี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะคุณอาจจะสูญเสียความรักคุณอาจจะสูญเสียใครบางคนไปแต่การเปลี่ยนแปลงของคุณมันนำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิตการงานแล้วการเงินนะคะตรงนี้ แต่เราก็ยังเห็นว่าทางใจของคุณลึกๆนะคะ ใจของคุณลึกๆแล้วเนี่ย เราก็ยังเห็นว่าอย่างน้อยอ่ะคุณก็ยังมีใจแหละนะคะยังคงไม่ได้ปล่อยเขาไปที่ไหนแล้วก็ยังคงไม่ได้ลืมเขาไปจากใจที่ไหนอาจจะเป็นเพราะความผูกพันกันมานะคะความผูกพันไม่พอค่ะคุณก็พยายามยื้อกันมาแล้วอะนะคะเราเชื่อว่าเป็นฝ่ายคุณนี่แหละพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขามาแล้วมันก็เลยอาจจะลืมยากสักนิดนึงนะคะแต่ตรงเนี้ยพอถึงคราวพอถึงวันณวันหนึ่งนะคะณวันหนึ่งคุณอาจจะคิดได้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้คุณอาจจะค้นพบหนทางสว่างด้วยความคิดของคุณก็เป็นไปได้ว่าโอเคเรื่องตรงนี้น่าจะปล่อยกันไปแล้วนะน่าจะอิสระต่อกันแล้วนะคะน่าจะสิ้นสุดต่อกันละหมดเวลาทุกข์ละนะคะแล้วพอวันที่คุณคิดได้เขาบอกมาว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหนึ่งในเรื่องของเราของความมั่นคงในชีวิตในเรื่องฐานะการงานการเงินนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะฝืนไม่ได้เขาบอกมาว่าโชคชะตานะคะมันไม่อาจฝืนได้จริงๆนะคะ ฝืนไม่ได้ค่ะนะคะยื้อไปก็เท่านั้นเสียใจไปก็เท่านั้น คิดใหม่ นะคะเขาบอกว่าชาวมังกรคุณจะคิดใหม่นะคะคุณจะมีความคิดอยู่ดีๆเหมือนกับว่า คุณใช้เวลาช่วงนี้นะคะคืออยู่คนเดียวมีความคิด เยอะสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะใช้เวลากับความคิดเยอะสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวคุณก็คิดขึ้นมาได้เองนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ดีกว่าแล้วเราก็เชื่อว่าความมั่นคงในชีวิตกำลังเข้าหาชาวมังกรนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ Lucky Game แต่ ไม่ใช่ Lucky Love นะชาวมังกรนะ บังเอิญชาวมังกรได้อย่างเสียอย่างนะคะ ช่วงนี้นะ ชีวิตรักอาจจะไม่โอเค แต่การงานการเงินกำลังมานะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะ ว้าว โอเควันข้างหน้านี้ถึงแม้ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณยังไงก็ตามนะคะแต่เขาก็ทำได้อย่างเดียวนะคะก็เขาก็อยากจะเหมือนกับว่า ถ้าสักวันหนึ่งเขามีโอกาสดีกว่านะคะถ้าสักวันหนึ่งเขามีทรัพย์สินถ้าสักวันหนึ่งเขายืนหยัดด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของชาวมังกรก็เป็นไปได้นะคะการที่ย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของชาวมังกร ในบางกรณีนะคะ ชาวมังกรที่เคยมีเป็นครอบครัวกับเขาแล้วที่เคยอยู่กัน มีลูกแล้วนะคะ ชีวิตเขาอาจจะวนเวียนมาเพราะมีเรื่องของการ ของลูกก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เรื่องของลูกตรงนี้เพราะมันฟ้องขึ้นมาน่ะ เริ่มต้นใหม่ค่ะนะคะการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มต้นใหม่ตัวตนของคุณก็เริ่มต้นใหม่ตัวตนของเขาก็เริ่มต้นใหม่นะคะแต่การเริ่มต้นใหม่ของเขาเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอาจจะ อยากจะรู้ข่าวคราวของคุณเท่านั้นเองนะคะชีวิตเป็นยังไงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราก็เห็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันข้างหน้านะคะ เขาก็ยังคงอะนะคะยังคง ไม่ได้ปล่อยคุณซะทีเดียวนะคะแต่เพียงแต่ว่า ไป ให้ความสำคัญในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะมีโชคนะเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งว่าที่เขายังต้องวนเวียนหาคุณอ่ะก็คือเขาอาจจะต้องดูแลเรื่องบุตรหรืออาจจะต้องมาพบลูกนะคะถ้าในคู่ที่มีลูกด้วยกันนะคะก็เพราะว่าลูกก็คือโชคชีวิตของเขาโชคในชีวิตของเขาเท่านั้นเองลูกคือสิ่งสำคัญของเขาที่เขายังต้องมีการกลับมาวนเวียนหาคุณอยู่นะคะนั่นแหละค่ะเขาก็คอยแอบดูอยู่ห่างเท่านั้นเองนี่คือสำหรับคนที่มีลูกนะแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มีลูกแค่คบหาดูใจกันเนี่ยมันก็ย่อมหมายถึงว่าเขาก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพื่ออนาคตของเขานะคะแต่ก็ไม่ได้วายที่จะลืมคุณเท่านั้นเองนะคะสร้างความสำเร็จสร้างฐานะของเขานะคะ แต่กลับมาไม่ได้ส่องได้อย่างเดียวกลับมาไม่ได้โดนคุณเอาไม่เอาแล้วโดนคุณเทแล้วโดนคุณบล็อกแล้วนะคะเขาก็แค่อยากรู้ข่าวคราวของคุณแต่ถ้ากลับมาหาตัวตนของคุณอ่ะมันมองไม่เห็นโอกาสมันโดนคุณ ปฏิเสธนะคะ ตรงนี้แต่ถ้ามีลูกด้วยกันก็แค่มาดูลูก เพราะว่ายังต้องมีเรื่องราววนเวียนนะคะในเรื่องของลูกนะคะบางคู่มีหนำซ้ำมีเรื่องของการส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วยนะคะของชาวมังกรถ้าสำหรับคนที่มีลูกนะเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่า มีการวนเวียนจริงๆนะเนี่ย ขึ้นมาย้ำทำไมในใบสรุปมีการวนเวียนของเขาค่ะนะคะวันข้างหน้านะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่มีประเด็นหรือแม้แต่กระทั่งว่า มีครอบครัวแล้วจบกันไปนะคะมีปัญหากันไปเนี่ยน่าจะมีการวนเวียนอะแต่เรามองว่าชาวมังกร คุณสุดยื้อแล้วคุณไม่เอาแล้วมันสิ้นสุดที่คุณจะยื้อยุดฉุดกระชากต่อไปแล้วเพราะหัวใจของคุณได้เปลี่ยนแล้วนะคะหัวใจของคุณแบบว่า มันปลงนะคะคุณรับรู้ด้วยตัวของคุณเองว่าคุณปลงละ ชาวมังกรวันข้างหน้านะคะอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ มีคนเข้าหาคุณด้วยค่ะ แต่เรามองว่าคุณขอพักใจก่อนนะคะพักใจเรื่องของความรักดีกว่าแล้วเราก็เชื่อว่าการงานการเงินของคุณกำลังมาด้วยนะคะชาวมังกร เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ขอ ดูทำไมหยิบยากหยิบเย็น มาดูคนโสดค่ะ คนโสดของชาวมังกรนะคะ คนโสดว่าแล้วเชียวคนโสดมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาที่พร้อมจะค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะคะเป็นการ บ่มเพาะความรักนะคะบ่มเพาะความสัมพันธ์ ค่อยๆดูกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ช้าๆได้พระเล่มงาม เนี่ยแหละค่ะชาวมังกรเร็วๆนี้นะคะคุณจะมีพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยค่ะนะคะไม่ว่าฐานะการงานไม่ว่าการเงินหรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องของคู่ครองนะคะเรื่องของคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะคะตรงนี้มีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะแล้วเป็นความรักที่โอเคมากๆด้วยล่ะชาวมังกรถึงเวลาแล้ว นะคะสำหรับคนโสดนะคะถึงเวลาแล้วล่ะสิ่งที่คุณเหนื่อยมานานสิ่งที่คุณเสียใจมานานสิ่งที่คุณจมอยู่กับ อดีตมานานนะคะเรามองว่าเร็วๆนี้ค่ะคุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งมาพร้อมนะคะพร้อมเขาเรียกว่าพร้อม มอบใจให้คุณพร้อม ผูกมิตรไมตรีกับคุณนะคะพร้อมช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ คนโสดทั้งคู่ทั้งฐานะการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะมาแล้วนะคะ ยินดีมากๆค่ะชาวมังกร หรือลัคนามังกรหรือดาวศุกร์อยู่ที่มังกรนะคะเร็วๆนี้ค่ะ ความสุขความสำเร็จในการเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังมาถึงชาวมังกรนะคะชาวมังกรทำไมคนโสดดีมากเลยอะนะคะดีดี แต่เขาบอกมาว่า สภาพจิตใจของคุณอะเหมือนกับว่าคุณไม่อยากจะดิ้นรนไม่อยากจะไขว่คว้าไม่อยากเจอปัญหาความรักแต่เปิดใจเถอะค่ะนะคะเปิดใจเถอะ นะคะลืมอดีตให้ได้ซะแล้วก็เปิดใจนะคะคนโสดความรักที่ดีนะคะเข้ามานะคะแต่คุณกลัวว่าจะมีเรื่องราวของ บุคคลอื่นนะคะคุณกลัวว่ามาแบบไม่โสดหรือคุณกลัวว่าเขาอ่ะมีคนนู้นคนนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกสิ่งทุกอย่างกำแพงอยู่ที่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้นเองนะคะเปิดกำแพงตัวเองตรงนี้ซะนะคะแล้วก็เปิดใจตัวเองด้วยนะคะอนาคตความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าสำหรับคนมังกรนะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆนะคะคู่มาฐานะตัวเองก็มานะคะการงานการเงินก็มาเป็นคนที่สมบูรณ์เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่มีครบองค์ประกอบนะคะต้องบอกแบบนี้ว่ามีครบองค์ประกอบแล้วคุณก็เป็นฝ่ายด้วยคุณไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเหนือใจด้วยนะคะเขาคนใหม่ที่เข้ามาในที่นี้คือลักษณะที่ว่า คุณต้องเป็นฝ่ายเหนือใจเขาอยู่แล้วนะคะ มาดูบทสรุปค่ะ ยินดีกับชาวมังกรมากๆนะคะ คนโสดนะ ดีไปหมดเลยนะคะเรามองว่าดีไปหมดอยู่ที่ว่าคุณต้องเปิดกำแพงตัวเองนะคะ มันมีอะไรที่ชาวมังกรมันเหมือนกับคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเพราะคุณมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำอยู่ทำในชีวิตโดยเฉพาะการปูรากฐานอนาคตให้กับตัวเองในวันข้างหน้านี้นะคะ คนโสดมังกรบางคนมีเรื่องของธุรกรรมด้วย ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรแต่เป็นเรื่องของธุรกรรมที่ทางก็ได้นะคะ มาแล้วค่ะคนโสดชาวมังกร นะคะคุณจะมีพร้อมสับทุกสิ่งอย่างเลยค่ะนะคะสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณตั้งใจทำไม่ใช่ฝันอย่างเดียวคุณต้องตั้งใจทำด้วยนะคะ แต่เราก็เชื่อว่าคุณเป็นคนสู้ชีวิตเขาบอกว่าชาวมังกรเป็นคนสู้ชีวิตค่ะเหนื่อยหนักยังไงคุณก็สู้ชีวิตนะคะ วันที่คุณลืมเรื่องราวในอดีตแล้ววันที่คุณพร้อมที่จะเผชิญปัญหาในชีวิตนะคะเขาบอกมาว่าความสุขความสำเร็จอยู่ใน น้ำมือคุณเท่านั้นเองค่ะนะคะมองเห็นโอกาสลำไรแล้วมองเห็นความสำเร็จในวันข้างหน้าแล้วเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ลุยไปวันข้างหน้าสู้ไปวันข้างหน้าค่ะนะคะอย่ามองหันหลังกลับไปอย่ามองถอยหลังกลับไปแล้วก็อย่าเดินถอยหลังกลับนะคะตรงนี้ค่ะอนาคตวันข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วความสุขจะอยู่ที่คุณนะคะไม่ว่าเรื่องฐานะไม่ว่าเรื่องงานไม่ว่าเรื่องเงินนะคะของชาวมังกรเย้ ดีใจด้วยนะคะชาวมังกรก็มีอย่างเดียวค่ะนะคะ ก็ชาวมังกรก็ดีแล้วนี่นะคะก็รักษาสุขภาพดีกว่านะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะโรคระบาดช่วงนี้มากๆนะคะไม่ว่าคุณอยู่แห่งหนไหนของโลกใบนี้นะคะก็ดูแลรักษาตัวเองดีๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ